สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อมตะนิทาน ในเรื่อง สติทำให้เกิดปัญญา สติหมายถึงการระลึกรู้ทันปัจจุบันว่า อะไรกำลังเกิดขึ้นกับตัวของเราบ้าง อย่างเช่นว่าในเวลาที่เราได้รับฟังคำบรรยายบทนี้อยู่ เราต้องตามทันเสียงที่มากระทบโสตประสาทหรือว่าหูของเรานั้นทุกขณะ แสดงว่าเรานั้นมีสติในการรับฟัง ใจของเราเองไม่ได้ล่องลอยไปในอยู่ณที่ไหน แต่ใส่ใจอยู่กับปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้และขณะนี้ บางครั้งนั้นอาจจะมองไม่เห็นภาพ แต่ฟังได้ยินและได้ยินเสียงนั้นมีสติระลึกรู้ว่าเป็นเสียงของการบรรยายธรรมะ สติเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา เพราะถ้าขาดสติเสียแล้ว มักจะใจลอย หรือก็จะฟังอะไรไม่รู้เรื่อง ดังนั้น คนที่มีสตินั้นมักจะใส่ใจอยู่กับปัจจุบัน ในเมื่อตัวของเราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ขอให้ใจของเรานั้นอยู่ที่นั้นด้วย ไม่ใช่ตัวอยู่ในห้องนี้แต่ใจล่องลอยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ขอให้เรานั้น ต้องอยู่ในที่ที่กายและใจอยู่ด้วย อย่าปล่อยให้ ใจหรือว่ากาย อยู่ที่นี่ใจวิ่งกลับไปกลับมา คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ ในขณะที่รับฟังเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ก็ให้ใส่ใจตั้งใจ ทั้งความรู้ความเข้าใจนั้นเข้าไป ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ให้มากนักเพราะโดยปกติของมนุษย์เรานั้น จะเป็นคนที่ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่นักเป็นปกติของคนบางคนนะ แต่บางคนเวลาจะฟังการบรรยายธรรมะ จิตของเขานั้นก็จะเริ่มเป็นจิตที่เจ้าเล่ห์คอยห่วงนั่นห่วงนี่ อย่าไปตามใจจิตมันมากนัก ไหนๆมนุษย์เราทั้งหลายต้องอยู่ในการรับฟังอยู่แล้วนั้น ก็ให้ตัดสินใจจากเรื่องอื่นๆเสียแล้วก็ตั้งอกตั้งใจฟังต่อไป เมื่อตั้งใจฟังก็คือมีสติในการรับฟังนั่นเอง ท่านก็จะได้ปัญญา คือเกิดความรู้ที่ถูกและความเข้าใจที่ถูกต้องอีกด้วย สมดังสุภาษิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาดังนี้ คำที่ว่าฟังด้วยดีก็คือ มีสติในการรับฟัง ปัจจุบันนี้คนไทย หลายๆคนไม่มีใครตั้งใจหรือว่าตั้งสติใส่ใจในการรับฟังใครเลย ก็มักจะเกิดความเข้าใจผิดกันโดยทั่วๆไป โดยง่าย เมื่อเกิดความเข้าใจผิดขึ้นแล้ว ก็จะปรับความเข้าใจกันได้โดยยากอีกด้วย เพราะไม่มีใครฟังไม่มีใครใส่ใจในการรับฟังนั้นๆว่าเป็นสิ่งถูกหรือสิ่งผิด สังคมไทย จะไม่อับจนปัญญาถ้าคนไทยหมั่นเจริญสติ ใส่ใจในการรับฟังด้วยความคิดเห็นซึ่งกันและกันบ้าง จะเป็นการดีที่สุดสำหรับในยุคปัจจุบัน ใช่ว่านิ่งเฉยแล้วจะเกิดปัญญามากมาย สติเป็นคุณธรรมสำคัญ เป็นพื้นฐานให้กับคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบสติ เหมือนกับรอยเท้าช้างที่ใหญ่กว่ารอยเท้าสัตว์บกทั้งหลาย คุณธรรมทุกอย่างมีสติเป็นพื้นฐานนั่นก็คือ สติจะสอดแทรกเข้าไปอยู่ในคุณธรรมทั้งปวงนั่นเอง อาจจะปลูกฝังปัญญาซึ่งเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่ง จึงต้องมีสติเป็นพื้นฐาน การที่จะมีคุณธรรมก็ต้องเป็นคุณธรรมที่นำปัญญาได้ หมายถึงว่าการเจริญสตินั้น จะทำให้เกิดปัญญา ดังคำที่กล่าวกันต่อๆมาว่า สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติจึงเป็นเครื่องตรวจสอบตนเองได้ โดยการฝึกมองด้านในภายในใจของตัวเองว่าในแต่ละครั้งนั้นแต่ละคราวนั้นที่ผ่านมานั้น เราได้ประกอบอาชีพการทำงานเป็นอย่างไรได้บ้าง เราจะทำงานให้ดีกว่าเก่าได้หรือไม่ ตั้งคำถามไว้ในใจของตัวเอง ถ้าจะทำก็จะทำให้ดีกว่าเก่าเรื่อยขึ้นไป จะต้องมีลักษณะสามประการต่อไปนี้ประกอบกับสิ่งที่จะ เป็นความสำเร็จในการใช้สติปัญญา นั่นก็คือ ประการที่หนึ่ง เราจะทำงานอย่างมีสมรรถภาพเพิ่มขึ้นอีกได้หรือไม่ คำว่าสมรรถภาพนี้ก็คือ ความพร้อมใช้งานเขาให้เราทำอะไรทำที่ไหนไปเมื่อไหร่เมื่อนั้น เราทำได้ ไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการหรือว่างานบริหารเราก็ทำได้ อย่างดีด้วย เพราะว่าเรามีความพร้อมแล้วที่เรียกว่าสมรรถภาพในการทำงานนั่นเองนี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือเราจะทำงานอย่างมีคุณภาพเพิ่มขึ้นอีกได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการงานด้านการศึกษาการสร้างสมรรถภาพหรือความเก่งให้กับนักรู้นักฟังทั้งหลาย คุณธรรมที่จะนำความเก่งมาให้ก็คือ ปัญญา ถ้าขาดปัญญาก็จะไม่เก่ง แต่บางคนเก่งแต่เห็นแก่ตัวแสดงว่าขาดคุณภาพ เวลาที่เราจะพูดถึงการประกันคุณภาพในเรื่องต่างๆนั้น เราไม่ได้หมายถึงความพร้อมในการทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายเท่านั้น ยังหมายถึงความเต็มใจในการปฏิบัติหน้าที่นั้นๆอีกด้วย บางครั้งบางคนนั้นมีความพร้อมแต่ไม่เต็มใจทำหน้าที่ให้บริบูรณ์ คุณภาพก็จะไม่เกิดขึ้นเช่นกัน ดังนั้นแล้ว คุณภาพจึงสัมพันธ์กับสมรรถภาพ สมรรถภาพคือความเก่งคุณภาพคือความดี คนบางคนเป็นคนเก่งแต่ไม่ดี เพราะเก่งแต่เห็นแก่ตัวเกินไป เขาก็มักจะไม่เต็มใจทำหน้าที่นั้นๆ คือไม่ประกันคุณภาพเหมือนคนบางคน พอมีอารมณ์ดีก็ทำความดีได้ตลอดไป ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ทำไม่ดีได้ตลอดเช่นกัน แล้วแต่ว่าวันไหนจะมีสติที่ดีและมีสติที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นเอง คำว่าคุณภาพ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความมีน้ำใจต่อผู้อื่นอีกด้วย รู้จักเอาอกเอาใจเอาใจใส่ เรียกว่า เอาใจเขามาใส่ใจเราหรือไม่ก็ตั้งใจทำงานเพื่อผู้อื่นมากน้อยเพียงไร นั่นแหละเป็นวิธีการที่กระทำแล้วด้วยคุณภาพความรู้และความสามารถก็คือปัญญา ความมีน้ำใจก็คือความกรุณา เพราะฉะนั้นปัญญาและกรุณาต้องเป็นของที่คู่กันตลอดมา เราจึงจะเป็นคนที่มีคุณภาพคือเป็นทั้งคนดีและคนเก่งนั่นเอง ประการที่สาม การมีสุขภาพดี เราจะทำงานอย่างมีสุขภาพดีได้อย่างไร บางคนทั้งเก่งทั้งดีทั้งมีน้ำใจแต่เกิดความเครียดกับตัวตนเองในเรื่องของการทำงาน ไปทำงานพอถูกเพื่อนๆถามว่าอายุเท่าไหร่ ก็ตอบว่าสี่สิบกว่าแล้ว เพื่อนอุทานว่า นึกว่าจะเกษียณในปีหน้า ทำไมจึงโทรมขนาดนี้เล่า ก็ตอบว่าโทรมอย่างนี้เพราะเครียดเรื่องต่างๆเรื่องของสุขภาพเรื่องของมาตรฐานการทำงานของตนเอง คนบางคนทั้งดีทั้งเก่งแต่ไม่มีความสุขในเรื่องสุขภาพเลย มีแต่ข้อบกพร่องทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจด้วย พอจะทำงานหรือว่าเริ่มมีงานเข้ามาใหม่ๆ ก็ไม่มีความพร้อม พยายามที่จะหลบหน้าหลบตาไม่อยากจะได้รับงานใหม่ๆเข้ามาเสริมเติมแต่ง ทำให้รังสีของความไม่ดีก็จะฉายออกมากับตัวตนนั้น ให้รู้ว่าอารมณ์ค้างมาแต่ที่ไหนนั่น เป็นสิ่งที่ตนเองต้องเจอเจอเป็นบางครั้งบางคราว ถ้าถามว่าแล้วจะทำอย่างไรล่ะ จึงจะพัฒนาตนเองให้มีสมรรถภาพคุณภาพและสุขภาพที่ดีมากกว่าเดิมได้ ก็ต้องตั้งใจกับคำถาม แล้วก็หาคำตอบไปพร้อมกัน ที่ได้ฟังเรื่องที่ได้พูดว่ามีสติหรือต้นกำเนิดของปัญญา คำว่าคุณธรรมนำปัญญาก็หมายถึง คุณธรรมเป็นคุณสมบัติที่ดีภายในจิตใจของมนุษย์นั้น ซึ่งจะเป็นรากฐานของจริยธรรมคุณธรรม เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็จริง อย่างเช่นความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของความซื่อตรง ความตรงต่อเวลาการรักษาคำพูด ซึ่งแสดงออกมาทางกายและทางวาจา การแสดงออกมาทางกายและทางวาจาเป็นจริยธรรม ซึ่งแปลว่าเป็นหลักแห่งความประพฤติที่ดีงามนั่นเอง ทีนี้ถ้ามีจริยธรรมแล้ว เราจะทำเพื่อประโยชน์สุขแก่ตนเองและสังคมด้วย จริยธรรมเป็นเรื่องที่วัดและประเมินได้ว่า ใครพูดจริงหรือไม่ เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ แต่ความซื่อสัตย์ที่อยู่ในใจ ถือได้ว่าเป็นคุณธรรมที่มองไม่เห็น จนกว่าจะแสดงออกมาให้ปรากฏ คุณธรรมจึงเป็นรากฐานของจริยธรรมนั่นคือ ความรู้ความสามารถ คือปัญญา ความมีน้ำใจคือความกรุณา ปัญญาและกรุณาต้องมาคู่กันเสมอ เราจึงจะเป็นคนที่มีคุณภาพ คือทั้งเก่งและทั้งดีด้วยนั่นเองสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ